สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเที่ยง วันนี้ก็ข้าวต้มจ้ะ ฉันป่วย ฉันป่วยคือเก่า
Can't do that way. Get moving, Mister Watson.
แต่ดูฉันใส่เสื้อกันหนาว ที่ทำงานฉันหนาวเวอร์ อืม สดน้ำแซ่บๆพี่น้อง เธอเนี่ย ฉันกินข้าวต้มยี่ห้อนี้ มันเป็นมาม่าข้าวต้มรสเผ็ด ยี่ห้อนี้ สิบแปดบาท ในเซเว่น เธอไปตำกันได้ สำหรับคนที่เหมือนแบบ เป็นไข้เพิ่งส่างไข้แกอยากได้อะไรแบบรสชาติแบบแซ่บๆเผ็ดๆ ก็ต้องไปตำอันนี้ ในเซเว่น สิบแปดบาท อร่อย อร่อยมาก มันแซ่บ มันเป็นแบบ เป็นรสต้มเล้ง รสต้มเล้งเนี่ย รสต้มยำเล้ง อร่อย ฉันน้ำมันร้อน ช่วงนี้หมอก็ให้กินแต่ข้าวต้ม ฉันเป็นกรดไหลย้อน
Officer. You told me to leave the house too long. Your daughter's dead.
หมอให้กินอาหารอ่อนๆ
Come in.
ส่วนกาแฟตอนเช้าก็กินได้เหมือนเดิมแต่ว่า
Okay?
ต้องหาแบบขนมปังรองท้องไปก่อน ไม่งั้นจะเป็นโรคกระเพาะ
Over and out. Much, much. Look at it. One thirty. My little girl is dead. Say it with me. At one thirty, my little girl is dead. Say it. Say it.
โอเค บ๊ายบายทุกคน
Listen to what you're told.
อย่าลืมไปตำกันนะจ๊ะ
You go do it.
มีแซ่บมาก